สวัสดีคุณณัฎฐ์ค่ะ
สวัสดีคุณณัฎฐ์ฮะ
ดีค่ะ
ณัฎฐ์โทรมาจากไหน
แอนแล้วก็คุณมดดำ
ค่ะ
โทรมาจากเทียนทะเล28นี่เองค่ะฝั่งธนเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อตรงฝั่งธนนี่เอง
ใช่ค่ะ
อืม
คุณณัฎฐ์จะมาเล่าเรื่องเธอมากับฝนเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันต้องมากับฝน
มากับฝนเลยเพราะว่าฝนตกแล้วนางมาเลยค่ะ
ทุกครั้งที่ฝนตกนางจะมาเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
มันจะเป็นครั้งเดียวค่ะในชีวิตแล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลย
อืม จริงเหรอแสดงว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนานหรือยัง
ใช่ คิดว่าอย่างนั้น
มันเกิดขึ้นนานหรือยังตัวเอง
อ่า ประมาณปี61ค่ะ
ก็ไม่กี่ปี
ก่อนโควิด
ก็ก่อนโควิดนิดหน่อยเนาะ
อ่า ใช่ประมาณ30 ปี
เออ
นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงทำไมจะต้องมากับฝน
ใช่วันนั้นรู้สึกจะเป็นเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนที่ฝนตกเมษาพฤษภาอะไรเนี่ยจำคร่าวๆแล้วก็เป็นวันที่ฝนตกทั้งวันเลยตกแต่เช้า
ค่ะ ค่ะ
กลางวันเย็นแล้วก็ปอยแช่แช่แช่ตลอดเวลา
อืม
นะฝนจะตกแบบนี้ตลอดเวลา
อืม
แล้วเราก็เหมือนประมาณว่า วันนี้ไม่ออกไปขายของวันนี้ไม่ขายของวันนี้คือฝนตก
ค่ะ
ก็อยู่พักผ่อนอยู่ในบ้าน
ปกติตัวเองขายอะไร
จนกระทั่งเย็น ขายพวกเสื้อผ้านะคะ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็เหมือนประมาณว่าเราหยุดแล้วเราก็พักผ่อนอยู่บ้าน แล้วก็ทำอะไรทานไปเรื่อยเปื่อยพอตกกลางคืนเราก็นอนฝนตก
อืม
เออพี่จะบอกว่าพี่อาศัยอยู่คนเดียว
อืมอืม
พี่ อาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวบ้านหลังนี้ซื้อมือหนึ่งนะคะไม่มีมือสอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเราอยู่มานะแล้วคืนเนี้ยเป็นคืนที่ฝนตกแล้วเราก็นอนภายในห้องเนี่ยห้องมันจะเป็นห้องไม่กว้าง ห้องประมาณ3
ค่ะ
คูณ 2.5ภายในห้องเดี๋ยวบอกภายในห้องก่อนมันจะมีเตียงนอนเนาะ5 ฟุต
อืม
หัวนอนจะเรานอนทางซ้าย ตู้เสื้อผ้าเราจะอยู่ทางขวานะคะ
อืม
แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่กระจกบานใหญ่นี่น้องชายทำมาให้แบบเต็มตัวเลย
อืม
เป็นบานใหญ่มากเต็มตัวเลยเอาไว้ติดกับตู้เสื้อผ้า
ค่ะ
แล้วเราก็นอนฝนมันก็ตก
อ๋อนี่คุณทำเสียงประกอบฝนตกด้วย
ทั้งคืนเลยตกแบบนี้ตลอด
อ๋อก็คือในปี61 ฝนตกยังไงนะแฮ่แฮ่แฮ่
ใช่ มันตกแบบ เหมือนประมาณว่า
เออ
ตกหลังคาละหลังคาแล้วก็จะมีลมพัดใบไม้ข้างๆด้วยมันก็จะ
อ
อ่
แบบ
ื
า
ปอบแปะ
ม
มันจะแห่ๆหน่อย
ปอบแปะ
ฮะได้ยังไงต่อฮะ
พี่ก็นอน
ค่ะ
หลับไปประมาณสัก ใกล้ๆตีหนึ่งนี่แหละ นะใกล้เคียงกับตีหนึ่งนี่แหละ มันก็ได้ยินเสียงเปาะแปะแล้วก็รู้สึกปวดท้องอยากปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำปวดฉี่เนาะ ก็เลยลืมตาอาการที่ว่าลืมตาปุ๊บ
อืม
ห้องนอนมันจะเป็นทาห้องสีขาวหมดเลยแล้วพี่เป็นคนที่นอนเนี่ยจะไม่ปิดจะปิดไฟจริงแต่ว่าบานเกล็ดพี่จะไขขึ้นหมดเลยคือเอาไฟจากข้างนอกเข้ามามันจะสะท้อนสว่างมากเลยในห้องเนี่ยแต่จะไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดแบบสว่างแต่มันจะเห็นหมดเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรคือเห็นหมดทุกอย่างอยู่ในเนี้ยใน
อืม
อืม
ห้องเราอ่ะ
อืมอืม
พอเราปวดฉี่แล้วก็ลืมตาแล้วแต่พี่จะเป็นคนนอนหงายเนาะพี่ลืมตามาปั๊บหางตาพี่ก็จะฝาด
อืม
หางตาพี่ก็จะฝาดเห็นเพราะว่า ห้องมันไม่กว้าง
อืม
เนาะพี่ก็จะฝาดเห็นแบบลายๆสีขาวๆพี่ก็เลยตะแคงคอมอง ตะแคงคอมองแล้วพี่ก็เห็น พี่ตะแคงคอมองปุ๊บพี่เห็นปั๊บ พี่ก็ยังไม่คิดอะไรนะ
ค่ะ
ยังไม่คิดอะไร ก็ยินเสียงพี่ก็ยังหลับตาอยู่แล้วพี่ก็ได้ยินเสียง
อืมอืม
คนละเสียงกับเสียงฝนใช่ไหม
เสียงคนละเสียงก็เสียงฝนแต่ที่เราได้ยินและที่เราตื่นอ่ะก็คือเสียงนี้
ครับ
อ๋อค่ะ
เสียงยังไงนะพี่
ใช่เสียง แล้วเราก็หันเราก็เลยหันไปมองปรากฏว่าเจอ
ค่ะ
ผู้หญิงแน่นอนค่ะผมยาว นางเป็นคนที่ตัวเล็กมากตัวผอมใส่เสื้อสีขาวผมยาวถึงก้นเลยค่ะแต่นางหันหลังให้เราแล้ว
อืม
อืม
ยืนอยู่หน้ากระจกบานที่น้องชายทำให้เราเนี่ยตอนขึ้นบ้านใหม่เนี่ย
อืม
อืม
แล้วก็สางหวีเอาหวีเนี่ยหวีผมตั้งแต่โคนติดหนังหัวแล้วก็ยาวไปที่ปลาย
ก็คือหวีผมเสียงหวีผมใช่ไหมเสียงที่คุณกำลังพยายามทำอยู่
ใช่ ถูกต้องนี่คือเสียง
แฮ่แฮ่แฮ่เนี่ย
ใช่เสียงหวีผมเลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ ในห้องมันสว่างใช่ไหมพี่คิดว่าพี่อ่ะ อยู่คนเดียว ฝนตกอยู่คนเดียวประตูล็อกแล้วนางเข้ามาได้ยังไง
อืมอืมอืม
อืม
ถูกไหมนางเข้ามาได้ยังไงแต่เรายังไม่ตกใจกลัวเท่าไหร่
อืม
เท่ากับที่เราหลับตาขึ้นไปแล้วเราก็อ้าว ก็อยู่คนเดียวนางเข้ามาได้ไงถ้านางเข้ามาได้นางก็ไม่ใช่คน
อืม
อืม
นางไม่ใช่คนแน่นอน พี่ก็เลยแบบใจพี่เลยเต้นตุกตุกตุกเลยนะใจเต้นแรงมากเลยแต่ไม่กล้ามองมาก
ค่ะ
เราจะคิดอยู่ว่าจะทำยังไงที่ว่าจะให้เขารู้ว่าเราอะรู้สึกตัวแล้ว
อืมแล้วเขายังหวีผมอยู่ไหม
นางก็ยัง แบบช้าๆสางผมแบบเสียงดังตลอดเวลาเลย ด้วยความที่มันสว่างอะ แล้วพี่ก็แบบเห็นยิ่งเห็นยิ่งตาเรายิ่งลืมตานานๆอะ
อืมอืม
จุดโฟกัสมันยิ่งชัดขึ้นถูกไหม
อืม
อืม
พอมันชัดขึ้นอะ พี่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำยังไงก็ได้อะให้เขารู้ว่าเราอะตื่นแล้ว
อืม
เรารู้สึกตัวแล้ว
เรารู้แล้วว่ามีผี
อืม
ถูกต้องเรารู้แล้ว
แต่ผีต้อง
เออ
มีคนมาหวีผมอยู่ห้องฉันเนี่ย
รู้ว่ามีเรา
เออ
อืม
เพราะว่าที่ตรงนี้เป็นบ้านของเราก็ซื้อมาใหม่ๆไม่ได้มือสอง
พี่ ก็ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
อืม
พี่ก็เลยทำยังไงรู้ไหมพี่ก็เลยเหมือนประมาณว่าหยิบผ้าห่มมาแล้วก็ปุ๊บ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 
ทำยังไงคะอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บคืออะไรคะ
ก็คือผ้าห่มอ่ะมันจะอยู่บนหัวนอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ก็ทำเป็นหยิบผ้าห่มมาแล้วสะบัดอย่างเงี้ย
อ
สะบัดแบบแรงๆอย่างเงี้ย
ื ม
ทำเป็นอาวุธ
คือให้
อืม
รู้ว่าฉันตื่นแล้วนะฉันเห็นนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วพี่ก็ขยับตัวก็คือแต่ไม่ได้ขยับหันหลังนะขยับหันหน้าสู้เลย
อืม
ด้วยความที่แบบเราอยากรู้ว่าเขาไปหรือเขาอยู่ไงถ้าเราหันหลังอะเราจะกลัวความรู้สึกเราจะกลัวฝ่านะ
อืม อืม
อืม
อืม
ใช่ไหมทุกคนก็เป็นอย่างนี้
อืม
ถูก
อืม
กำลังเราจะต้องต่อสู้กับเขาละเพราะนี่มันคือบ้านของเรา
เหมือน ใช่ใช่ก็คือ
ใช่
ใช่พี่หันหน้ามองปุ๊บแล้วด้วยความที่ว่าแสงมันสว่างอ่ะ
อืม
พี่เห็นกระทั่ง ผ้าถุงที่นางนุ่งเป็นลายสีแดงเลื่อม ดอกพิกุลเรียงกันเป็นดอกเลยชายผ้าถุงเป็นสีแดงสีแดงสดด้วยแล้วเป็นมันแบบเลื่อมๆเลย
อืม อืม
เป็นผ้าไหมอย่างนั้นเหรอมันอย่างนั้นน่ะเหรอ
เป็นผ้าไหมตื่นมาพี่
อืม
วาดรูปนั้นเลยพี่ติดตามากเลย
อืม
แล้วนางก็ยังไม่ยั้งอีกนางก็ยังอีกคราวนี้ ใจเนี่ยไม่อยู่ละขี้ขึ้นสมองมายังไงคือเป็นอย่างนั้นเลยคือแบบ คือจะสวดอะไรดีจะสวดยังไงดีเขารู้แล้วว่าเรารู้แต่เขาไม่ไป
อืม
คืออันดับแรกคือนะโมมาก่อนละ
นะโมตัสสะเนี่ยนะ
นะโมมาก่อนนะโมตัสสะมาก่อนแล้วก็ได้แค่นะโมตัสสะนะคุณมดดำอย่างอื่นไม่มีมาเลย
อืม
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 เพราะอะไรคะเพราะเราตื่นเต้นหรืออะไรคะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่มันไม่ใช่ถูกใจมันกลัวแล้วมันตกใจไง
มันเรียงคำพูดไม่ถูกถูก
ลืมลืม
มันเรียงไม่ถูก
ต้องไหม
คือมันเนี่ยขนาดเล่ายังใจสั่นเลยเล่าอยู่
อ๋อ
อืม
ในห้องตัวเองด้วยนะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ห้องที่เกิดเหตุถูกต้องไหม
ใช่เลขที่ห้องที่เกิดเหตุนี่แหละ
แต่วันนั้นพี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
ไม่ได้นี่ คุณมดดำพี่หยิกขาอ่อนตัวเองจนเขียวสองข้างหมดเลยอ่ะ
นี่นี่อะไรคะ อ๋อพี่หยิกตัวเองด้วย
อ่า
อืม
คือหยิกจนเขียวหมดเลยอ่ะ
ได้กงก่อนไหมก่อนเจอนี้ได้มีกงเกิ้งอะไรก่อนไหม
ไม่มีโกงค่ะไม่ทำค่ะค่ะคนความดันอยู่
ไม่มีกง
อ่า
อ๋อเป็นความดันอยู่
ไม่มีอยู่
ใช่ ใช่หยิกตัวเอง
ผู้หญิงคนนั้นก็ยังหวีผมอยู่
หวีตลอดเวลาเช็
เสียงยังไงนะ
คหวีอยู่งั้นแหละเช็คเช็คอยู่งั้นแหละ
อ่า
เขาเป็นใคร
ทำยังไงเขาก็ไม่ไปนางไม่ไปทำยังไงก็ไม่ไป
แชกละอ่ะ ครับ
ไล่นางก็ไม่ไป
ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง อิติปิโสนางก็ไม่ไป
อ่า
อืม
หมายถึงว่าอย่างแรกนะโมตัสสะนี่ไม่ไปแน่ๆอยู่แล้ว
ลืมตา ไม่ไปแล้วเราก็อิติปิโส
อิติปิโสไปอีกไหมคะไม่ไปอีกแล้ว
อิติปิโสหลับตาพยายามกั้นใจมากเลยแบบข่มใจอ่ะการที่เรา
อืม
ไม่เคยเจอและเราเคย เจอเยอะแยะแต่สภาพเจอแบบนี้เราไม่เคยมันเป็นครั้งแรกมันใจเต้นมากเลยนะคุณมดดำ
ครับ
อืม
ครับ
มันเหมือนจะช็อกอ่ะเข้าใจไหม
อืม
อืม
หัวใจมันแบบมันตึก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 อย่างนี้เลยนะมันแบบสั่นไปเลยเหมือนแล้วเหงื่อ
อืม
ค่ะ
แตกหมดเลยอ่ะ
อืมอืม
อืม
หลับ
อืม
แล้วพี่ก็พยายามหลับตาหลับตาแล้วก็พยายามท่องนะโมใหม่ แล้วก็ตามด้วยอิติปิโสใหม่
อืม
แล้วพี่ก็เข้าชินบัญชร
อืม
ทยาสนากตาพุทธาไปเลยเข้าชินบัญชรไปเลยแบบนิ่งๆเลยนะ
แล้วยังไงต่อ
พอไปถึงกลางชินบัญชรพี่ล่มพี่กลัว
เอา
พี่ล่มแล้วพี่ก็เลยลืมตามาดูอีกนางก็ยังไม่ไปนางก็ยังหวีอยู่อย่างนั้นนะ
อ๋อเห
ก็คือ
หวีอยู่อย่างนั้นนะ
รอ
ขนาดเราสวดชินบัญชรแล้วนะ
เหตุเนี่ย ไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปแล้วมาครั้งที่สี่ครั้งพี่หลับตาแล้วพี่ก็พยายามแบบ ทำใจให้นิ่งที่สุดเลยแบบทำคิดว่าจะไม่มีเรื่องอะไรแล้วเหมือนกับเรานั่งสวดมนต์ธรรมดานะคุณผู้ดำเราก็ใจเย็นขึ้นแล้วเพราะว่ามันอยู่กับเรามานานแล้วจะครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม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 
เราก็พยายามแบบท่องไปนะโมตัสสะสามจบอิติปิโสเสร็จ อ่ะชยาตนากถาพุทธาเอาจนจบเลยแล้วเราลืมตามาหายค่ะ
เอ้า
เอา
อ่ะทำไมคะหายไปไหนคะ
ไม่อยู่
เออ
ลืมตามาครั้งนี้ไม่อยู่
อืม
ไม่อยู่คนนี้พี่ก็เลยลุกขึ้นมาแล้วพี่ไม่กล้าไปเปิดไฟพี่ไม่กล้าไปเปิดไฟเพราะพี่ไม่กล้าไปเปิดไฟเพราะอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่กลัวระหว่างที่ไปเปิดไฟแล้วถ้าเกิดนางโผล่มาพี่จะทำยังไงไงมันอยู่ใกล้กันเกินไปืกับปลั๊กไฟกับนางยืนอยู่
อ ม
เออเออ
นางห่างจากพี่ประมาณไม่ถึงวาเนาะ
อืม
อืม
แล้วพี่ก็อยู่อย่างนั้นแหละนั่งอยู่อย่างนั้นแหละจนทำสว่างเลยอ่ะ
อืม
แล้วพี่พอตอนเช้ามาพี่ก็เลยไปหาป้าแม่บ้าน
อืม
บอกว่าป้าแม่บ้านเนี่ยเล่าให้ฟังเนาะ หนูก็พี่ก็เอาไอ้ที่พี่หยิกเขียวๆนะให้ดูสองข้างโอ้ยทำไมเองหยิกขนาดนี้บอกโอ้ยพี่หนูกลัวมากเลยเมื่อคืนหนูกลัวมากเลยคืนนี้หนูนอนได้หรือเปล่าไม่รู้เลยหนูต้องเปิดไฟแน่เลยหนูก็พี่ก็พูดกับป้าแม่บ้าน
อืม
อืม
ป้าแม่บ้านเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวป้าพาไปหาร่างทรง ให้เขาดูให้เป็นแบบหมอดูอ่ะ
อืมอืม
อืม
แต่ตัวเองต้องเสียค่าครูเอานะ99 บาทบอกโอ้เท่าไหร่ก็เอาเหอะคือเราอยากรู้แล้วเรากลัวเพราะเราต้องอยู่นี่บ้านเราอ่ะเราจะหนีไปไหนอ่ะ
เพราะเรากลัว ถูก
อืมอืม
ถูกไหม เราจะให้เราไปนอนไหนอ่ะเราซื้ออ่ะ
อืม
พอไปให้เขาดูปรากฏว่า เขาบอกว่า เขาก็ถามว่า บ้านใหม่บ้านเก่าบอกอ๋อบ้านหนูซื้อมือหนึ่งเลยค่ะห้องหนูซื้อมือหนึ่งเลยนะคะหนูไม่ได้เช่านะคะหนูซื้อแล้วก็เป็นคนแรกที่เข้ามาอาศัยหนูมาตกแต่งเองทั้งหมดคือไม่มีอะไรเลยคือเป็นของเราหมดทุกอย่าง
อืม ก็
อืม
แล้วมีอะไร
คือเราเริ่มต้นเป็นเจ้าของเลย
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็มีซื้ออะไรเข้ามาในห้องมั่งหรือเปล่า หนูก็บอกว่า ไม่ได้ซื้ออะไรนะก็มีแค่ กระจกสองบาน
อืม
ก็ปกติกระจกก็น้องชายทำมาให้ขึ้นบ้านใหม่เพราะน้องชายติดทำรับติดกระจกอลูมิเนียมอยู่แล้วเข้ามาให้
อ๋อ
อืม
มันเป็นบานใหญ่บานหนึ่งบานรองบานหนึ่งติดคู่กันเลย
คือน้องเป็นช่างอลูมิเนียมติดกระจกอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
ก็ ใช่ใช่ค่ะ เขาก็ไล่อีหาอีกเขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำอาชีพอะไร
อืม
พี่ก็บอกพี่ขายเสื้อผ้า
อืม
ผ้าอะไรผ้ามือสอง
อืม
อืม
พี่ขายผ้ามือสองแต่เขาบอกว่าอ้าวแล้ว เธอได้ชุดที่เธอใส่ที่เห็นเนี่ยมันเป็น แบบเดียวกับที่เธอขายหรือเปล่าบอกไม่ใช่ค่ะ พี่ไม่ได้ขายชุดไทยพี่ไม่ได้ขายผ้าถุงแบบนี้
อืม
อืม
แล้วพี่ก็ไม่ได้ขายเสื้อสีขาวแบบนี้ตรงแขน
อืม
อืม
ก็บอกพี่ไม่ได้ขายพี่ขายชุดเดทชุดแสก เป็นของวัยรุ่น ถ้าหมอดูเขาก็เลยบอกว่าดูจากถ้าเขาดูแต่ก็พูดนะแต่พี่ก็ไม่พี่รู้ไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จยังไงนี่หมอดูก็เป็นคนพูดว่าเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เข้ามาดีนะเขาจะมาช่วยเธอทำมาค้าขายอะไรประมาณนี้บอกโอ้ยอย่ามาเลยทำมาอย่างเงี้ย
อืมอืม <laughs> ทำไมอ่ะถ้าสมมติเราค้าขายดีขึ้นผีมาช่วยให้ค้าขายดีขึ้นไม่เอาเหรอ
โอ้โห โอ้โห คุณมดดำถ้าคุณมดดำคุณมดดำไม่เจออย่างพี่นะ
มันจะไม่รู้
รับรองได้คุณมดดำเยี่ยวแตกที่นอนแน่นอนเลย
อืม
จริง
เพราะเราเจอจริง
ๆโอ้โห สุดๆเลย
ๆอืม
ขนาด พี่น่ะมีเจอแบบนี้เจอเห็นเป็นตัวแบบนี้หลายครั้งนะแต่ไม่เคยเห็นแบบประชิดติดตัวขนาดนี้นะ
อืมแล้วหลัง
อืม
เพราะ
จากที่ไปหาหมอดูแล้วเขามันหายไหมคะหรือเจออีก
พี่ไปหาหมอดูแล้วหมอดูเขาบอกว่า พี่ถามหมอดูว่าแล้วเขาจะกลับมาให้หนูเห็นไหมเขาบอกว่ามาอีก
ค่ะ
เขาจะกลับมาอีกแล้วพี่เลยบอกว่าบอกกับเขาได้ไหมถ้าสื่อสารได้ไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวทำบุญไปให้
อืม
อืม
เพราะเราไม่อยากเจอแบบนี้
อืม
แต่ก่อนนะพี่เคยคิดนะกูเจอผีเมื่อไหร่กูรวยเมื่อนั้นเนี่ยกูต้องถูกหวย
อ้าว
อ่า
แล้วทำไม
คุณล
แล้วเวลาถ้าเจอผีจริงๆล่ะ
องเจอเองเถอะค่ะ โอ้โหอย่าพูดเลยค่ะคุณผู้ชม
ทำไมคะ
เชื่อไหม1 เดือนเต็มที่เปิดไฟนอน
อืม
เปลืองค่าไฟอีก
ใช่เปิดไฟนอนแล้วก็ไปเล่าให้หลานฟังเอาหลานมานอนเป็นเพื่อนหลานกลัวหนักกว่าหนูหลานกลัวหนักกว่าพี่อีกเลยบอก
อืม อ่
อ่า
มึงกลับไปบ้านมึงเถอะมึง
า
ทำไมอ่ะ
กลัวขนาดนี้ก็
หลานเจอเหรอ
เอาหลานมานอนเป็นเพื่อนหลานมันกลัวคุณผู้ดำมันกระจกนะมันบอกให้ปลดเก็บให้หมดในตอนนี้กระจกก็บริจาคไปแล้ว
ค่ะ
แล้วสรุป
อืม
ให้เขาไปหมดเลย
กระจกนั้นไปเอามาจากไหนได้ไปถามละ
กระจกเป็นของน้องชายเขาทำมาให้ตอนขึ้นเนี่ยบ้านใหม่เนี่ยของใหม่ๆเลยค่ะ
ของใหม่ๆเลยหรือเปล่า
อืมกระจก
อืม
แล้วสรุปผีมาจากไหนอ่ะ
แต่คนนี้ว่า แต่ใจไม่รู้สิยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย
ลองเจออีกสักครั้งแล้วถามเขาไหมคะ
โอ้ยพอเถอะค่ะคุณ
แล้วเราขายดีขึ้นไหมอ่ะเราขายดีขึ้นไหมตั้งแต่เรารู้จักกับเขาอ่ะ
ทีเดียวนี่ก็ ปกตินะ
อืม
จนกระทั่งได้ปิดกิจการอ่ะ
อืม
โอ้ขายดีจนปิด
เอ้า
ใช่ก็ขายมาพอดีติดกับช่วงโควิดก็ปิดกิจการไปไง
อ๋อโควิดมันต้องปิดทุกคนอยู่แล้วต่อให้ผีเก่งยังไงก็ต้องปิดหมดอ่ะ
เนี่ยแล้ว เพราะว่าแล้วตั้งแต่ปิดตอนปิดโควิดมาพี่ก็หยุดยาวมาเลย
อืม
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X